โอ้ยสูงนี่ขอให้ฟ้าผ่าเลยเว้ยสูงขนาดนี้
โอ้ นนท์
ลงมาข้างล่างเขาจะเซ็ตวงให้มึงเล่น
ครับ
เอาเหรอ
เอา
ตายแล้ว
นนท์มีโอกาสได้ลองใช้เทคโนโลยี AR ของที่สยามเซ็นเตอร์ยัง
นะ
ได้ลองใช้ยังได้เข้าไปสแกนในโทรศัพท์
ได้ใช้แล้วครับได้ใช้แล้วครับ
เดี๋ยวคุณมีโทรศัพท์ใช่ไหม
ก็ เพิ่งมีครับ
อ๋อคุณมีชอบ
น่าจะเพิ่งถึง
แอปพลิเคชันคุณไปโหลด
ถ้าจะเล่นอย่างนี้ไม่ถามแล้วน้องเข้ากรุงเทพมาเหรอ
เลิศ นะผม
พอเถอะพอเถอะ
ชั่วโมงที่แล้วครับผม
อย่าไปแกล้งน้อง
แต่ได้ลองใช้แล้วใช่ไหม
ใช้แล้วครับมีอะไรนะโค้ดอ่ะ เรียกไม่ ถูกเหมือนกันเมื่อกี้เขาเพิ่งสอนผม
QR code
ดีครับ
น่ารักนะ
คุณต้องมาช็อปคุณต้องมาช็อปเสื้อผ้าที่นี่
ฝนตกดิน
ใช่
เฮ้ยปกติมีโอกาสได้มาสยามเซ็นเตอร์ป่ะนนท์
นานๆทีคุณพ่อคุณแม่จะพามา
โธ่
ครับ
เป็นลูกที่คุณพ่อแม่ห่วงใช่ไหม
ไม่ได้ห่วงขี้เกียจมาส่งนี่นะครับรถติดมาก
แต่ก็ดีนะ
เธอก็นั่ง BTS มาสิ
ได้
แต่ไงวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคุณมาร่วมงานตั้งแต่ตอนต้นๆแล้วแล้วไม่แปลกใจว่าทำไมมีแฟนคลับเยอะอย่างนี้เพราะคุณน่ารักอย่างนี้นี่เองนะครับ
ครับ โอ้ ขอบคุณมาก
ใช่
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าของสยามเซ็นเตอร์บ้าง
ก็ซื้อของของที่นี่ด้วยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ฝ่ารถติดนะครับเบียด BTS ที่คนชิดใกล้กันมากขนาดนี้ขอบคุณมากครับผม
เย้
อ่ะนนท์ตบมือขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ นนท์